สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะกลับมาพบกันเกอีกแล้วในตัวแม่ของถูกและดีนะโอเคค่ะวันนี้นะคะ ก็จะมาทำการรีวิวเจ้านี่เลยแปรงยี่สิบเก้าชิ้นนะคะ คือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ย ฟินสุดเท่าที่ซื้อมานะคะ ตัวแปรงสามสิบสองชิ้นยังไม่ฟินเท่าตัวนี้เลยตัวนี้เนี่ย เหมือนกับว่าเขาใช้สมองในการทำแต่ตัวแปรงสามสิบสองชิ้นมันก็แบบเหมือนว่าทำให้มันครบครบสามสิบสองไปต่างกับที่ขนาดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้เนาะแต่ตัวนี้เนี่ยมันทำออกมาแล้วมันได้ใช้ทุกอันนะคะเอออาจจะไม่ทุกอาจจะเกือบทุกอันนะคะแบบใช้ประมาณแบบ เก้าสิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะได้ใช้แน่นอนโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างคุ้มค่ากับการซื้อแน่นอนนะคะโอเคค่ะไปดูกันเลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่แปรงยี่สิบเก้าชิ้นเนาะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวนี้ลักษณะภายนอกก็จะเป็นเหมือนกระเป๋าแบบนี้นะคะอ่ากรุบกริบมากแต่ว่ามันเป็นสีขาวก็ค่อนข้างที่จะเลอะง่ายก็ต้องระวังนิดนึงเนาะข้อเสียของมันนะ นี่อ่ะแต่ข้อดีข้างในคือคุ้มมากแล้วก็ขนนุ่มมากโอ้ยลืมนะคะแล้วก็อ่านี่แปรงมียี่สิบเก้าชิ้นอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันทีละตัวนะนี้เปิดให้ดูกรุบกริบนะจ๊ะอ่าแล้วก็ลักษณะภายนอกนะคะแล้วก็ตัวซิปตรงนี้นะคะก็จะตอกตราซิกมาเหมือนกันเนาะโอเคค่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะจะเป็นเบอร์ เอฟ ยี่สิบห้า นะคะเป็น เอฟ ยี่สิบห้า ตัวนี้เนี่ยจะลักษณะค่อนข้างคล้ายหัวพู่กันแหลมๆเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นตัว tap tap face อะไรสักอย่างเนี่ยแต่ว่าน้องเกดจะเอามาอย่างเงี้ยปัดแก้มแบบ ให้ feel ว่าเราก็แบบฟิน เราก็แบบดูขนดิดูนะ ขนแบบขนละเอียดมากฟินมากรสเด้งมากต่อมาค่ะเป็นเบอร์ เอฟ หนึ่งศูนย์ นะคะเป็น powder brush เนาะก็ตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบธรรมดาก็คือก็คือคือเหมือนธรรมดาแต่ว่ามันเป็นไซส์ที่เล็กลงมาแล้วก็ขนที่แน่นนะคะแต่เราก็เอามาแบบอาจจะเอามาแบบปัดแบบ ทั่วหน้าเหมือนเอ่อ mineral skin finish อะไรเงี้ยแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ปัดอะไรเงี้ยเป็น feel ใช่ไหม ต่อมาค่ะ เอฟ ศูนย์ ห้า นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว small contour นะคะคือเอาไว้แบบ เราจะเอาไว้แบบคำมงคำหมับหน้าพงหน้าผากตรงเนี้ยเออให้ feel แมนเราก็จะฟินกับมันต่อมาค่ะ เอฟ หกสิบ นะคะก็จะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆรู้จักกันดีก็คือจะเป็นแปรงลงรองพื้นเองนะจ๊ะต่อมาค่ะเป็นเบอร์ เอฟ สามสิบห้า นะคะตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวเอ่อ เอฟ ยี่สิบห้า นะคะก็คือหัวมันจะเป็นแบบเป็นแนวที่แบบ แหลมๆเหมือนเหมือนกันนะเขาจะ feel ไหมเออแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะไว้เป็นไฮไลท์เพราะมันเป็นอันเล็กเราเอาไว้แบบ ให้ feel ว่าแบบโอ๊ย โอ๊ยฟินอะไรอย่างเงี้ย get ป้าค่ะเบอร์ เอฟ สี่สิบ นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น large angle contour นะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นหัวตัดอย่างที่เห็นนะคะแล้วก็แปรงคือแบบโอ้ฟินเราก็จะแบบปรืดเงี้ยปรืดเงี้ยให้ feel มาปรืดเนี่ยโอเคต่อมาค่ะ อี ยี่สิบ นะคะตัวนี้ อี ยี่สิบ จะเป็นตัวเอ่อ short shader นะคะตัวนี้ก็เอาไว้เหมือนกับว่าแบบเป็นแบบ เข้าใจปะแบบเออแบบเออเข้าใจปะเออมันก็จะแบบเกลี่ยให้มันฟุ้งๆแบบ เป็นตัวกดให้มัน tap ลงไปแล้วก็กดให้มันฟุ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็จะเลิศนะคะ ตัวนี้
ต่อมาค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็น อี สามสิบ นะคะ จะเป็น pencil brush เนาะก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นทำมาจากขนสัตว์แท้คือค่อนข้างแข็งแต่จิกสีได้ดีกว่านะคะ เท่าที่ลองมา
ต่อมาค่ะ
อี สี่สิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว blending brush อย่างที่เพื่อนๆรู้กันก็คือแบบ blend นู่นนี่นั่นทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันนะ ตัวนี้ก็เป็นขนสัตว์แท้อีกเหมือนกันนะจ๊ะ
ต่อมาค่ะ
อี สี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว small blending นะคะ ก็คือจะเป็น blending แบบเล็กๆ คือแบบอาจจะอยากให้แบบ เฮ้ยมันมันมันยังเห็นรอยต่ออยู่นิดหน่อยให้มันคมๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะ
มาค่ะ
จ๊ะ เป็นตัว อี ห้าสิบห้า นะคะ ก็จะเป็นตัว eye shading นะคะ ตัวนี้เนี่ยน้องเกดชอบเอามาทำเป็นแบบเป็นตัว tap eye shadow อะเนาะ แต่ตัวนี้ก็เป็นขนสัตว์แท้ ซึ่งอย่างที่บอกคือ พอเราเปรียบเทียบกับขนสังเคราะห์แล้วเนี่ย ตัวตัวขนอันนี้จะแข็งกว่า ตัวนี้จะนิ่มนะคะ อันนี้เบอร์เดียวกันเลยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะจิกสีได้ดีกว่านะคะ จากตัวนี้มันก็จะนุ่ม แต่ว่ามันก็ไม่ได้จิกสีไม่ดีนะ มันก็ดี แต่มันสู้ตัวขนสัตว์แท้ไม่ได้เนาะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นตัว
อี หกสิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Large Shader นะคะ คือตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนานะคะ อย่างที่เห็นคือน้องเกดจะเอามาทำเป็นเอ่อลงเวลา eye shadow เนื้อครีมเนาะ มันก็จะแพ็คได้ดีกว่า แล้วก็เอ่อทำให้มันลื่นกับการที่แบบเราลงนะคะ มันจะไม่แบบกึกกึกเข้าใจ feel ไหมเออ มันเลิศตรงนี้แหละ
ต่อมาค่ะ
เอฟ เจ็ดสิบห้า นะคะ เอฟ เจ็ดสิบห้า ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้ทำเป็นตัวเอ่อคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้ก็เอาไว้แบบ tap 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 ปิดสิว ปิดความชั่วร้ายบนใบหน้ากรุบกริบนะคะ ตัวนี้ก็รู้กันอยู่แล้วนะ
ต่อมาค่ะ
เอฟ หกสิบห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว Large Concealer นะคะ ก็จะแบบว่าแบบสำหรับคนที่หน้าแหกเยอะๆ ก็แบบอาจจะลงคอนซีลเลอร์ใหญ่ๆเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ก็แบบอันนี้มันเล็กไปมัน tap จุดเล็กๆ ใต้ตรงใต้ตาสิวเสิร์อันนี้ก็คืออาจจะแบบลากแบบสำหรับคนที่สิวเม็ดใหญ่ๆเนาะ อันนี้ก็เหมาะนะจ๊ะ
ต่อมานะคะเป็น
อี ยี่สิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็เป็นขนสัตว์แท้เหมือนกัน เป็นเป็นตัว blending นะคะ ต่างกันยังไง อันนี้นะคะ หัวมันจะค่อนข้างแบน ส่วนอันนั้นมันจะค่อนข้างกลมนะ อันนี้ก็จะแบนๆ เหมือนก็เป็นแบบ tap ไปด้วย blend ไปด้วยแบบเนี้ย เออ แต่อันนั้นมันก็เหมือนกับว่าวนวนวนเนาะ เข้าใจ feel ป่ะ
ต่อมาค่ะ
อี สามสิบห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว tap tap blending นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือจะมีขนาดใหญ่กว่าไอตัว tap ไอตัว blending ที่ผ่านมานะคะอ่ะคือเทียบกันอันนี้ก็คือจะใหญ่กว่านะคะ แล้วก็มีความฟูกว่าตัวนี้เนี่ยน้องเกดจะเอาไว้ไฮไลท์โหนกคิ้วอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เก็บใต้ตากรุบกริบนะคะ ตัวนี้ ขนสัตว์แท้นะจ๊ะ
ต่อมาค่ะ
อี เจ็ดสิบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นขนสัตว์แท้เหมือนกันนะคะ จะเป็น small shader นะคะ ก็คืออย่างที่เห็นคือน้องเกดจะชอบเอาไว้แบบเนี้ยเฉดจมูกนะคะ คือมันจะเข้าล็อกกับจมูกน้องเกดมาก คือไซส์เนี่ยเป๊ะมาก
ต่อมาค่ะ
เอฟ เจ็ดสิบ นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวคอนซีลเลอร์แบบเจาะจงสุดๆ เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะหนา นะคะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะเอ่อ tap แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพคอนซีลเลอร์กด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  มันก็คือมันจะหนากว่า มันจะให้เนื้อที่หนากว่าเอ่อแปรงคอนซีลเลอร์อื่นๆเนาะ
ต่อมาค่ะ
อี หกสิบห้า นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น small angle คือเราจะเอามาแบบ เขียนคิ้วกรุบกริบวาดอายไลเนอร์กรุบกริบได้หมดตัวนี้เป๊ะนะคะ
ต่อมาค่ะ
อี หนึ่งห้า นะคะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อบอกเลยว่าไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะคะ แต่เคยเห็นเอ่อพี่ๆช่างแต่งหน้าเหมือนกับว่าเขาเอาไว้แบบทาลิปหรือเปล่า เออทาลิปหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เนื้อครีม หรืออะไรยังไง อันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆ มันเขียนว่าเอ่อ false definer นะคะอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆเป็น
ต่อมาค่ะ
อี ศูนย์ห้า กับ อี หนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวอายไลเนอร์ทั้งคู่เลยแต่ขนาดมันจะต่างกันนะคะ แบบใครต้องการหางคมกริบก็ใช้แบบอันอันเล็ก ใครต้องการแบบหาหัวใหญ่นิดนึงก็ใช้อันใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะ ก็คือแบบเฮ้ยครบวัตถุประสงค์มาก
ต่อมาค่ะ
นะคะ เป็นแปรงทาลิปสติกนะคะ เป็น แอล ศูนย์ห้า นะ ตัวนี้เนี่ย คือจะเป็นแปรงทาลิปในลักษณะอย่างนี้นะคะ หัวแบนๆ ตัวนี้เนี่ยก็ กรุบกริบกริบเก๋
ต่อมาค่ะ
อี ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้คือน้องเกมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรอ่ะ มันเป็น last fuff คืออะไรอ่ะ เอาไว้ทำอะไรอ่ะ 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 ไม่รู้อ่ะ
ต่อมาค่ะ
<laughs> เป็น เอฟ ห้าสิบห้า นะคะ ตัวนี้จะเป็น small duo fiber นะคะ ก็ น่าจะเอาไว้ลงรองพื้นแบบกรุบกริบนะคะ หรือว่ายังไง นะจ๊ะ
ต่อมาค่ะ
เอฟ หนึ่งห้า นะคะ จะเป็นตัว Duo Fiber Powder Brush นะคะ ตัวนี้เนี่ย Duo Fiber Powder Brush เนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะให้เนื้อแป้งที่ค่อนข้างบาง เพราะว่าเอ่อตัวแปรงของเขาเนี่ย เอ่อปลายมันจะบางแต่โคนมันจะหนานะคะ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผลิตภัณฑ์มันโดนที่ปลายก็คือมันจะได้เนื้อที่บางเบานะคะ เหมาะสำหรับแบบขอเบาๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คิดว่าไม่คงไม่มีโอกาสได้ใช้เพราะเพื่อนๆชอบจัดหนักๆกันอยู่แล้วถูกปะเออ
ต่อมาค่ะ
เอฟ ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้จะเป็น Duo Fiber นะคะ ก็คือ Scrunk Brush นั่นเองนะคะ ก็คือแบบ ลงรองพื้นกรุบกริบลงแป้งฝุ่นได้หมดนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกก็คือเนื้อบางเบานะคะ ที่ต้องการใช้ตัวนี้เนาะ ต่อมานะคะเป็น เอฟ สามสิบ นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว Last Powder นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับตัว เอฟ สามสิบ ในตัวของ เอ่อ เป็นตัวที่เป็นตัว ซิกมาที่เป็นกระบอกเนาะแต่ว่าสังเกตไหมตรงด้ามจับเนี่ยอันนี้มันจะใหญ่กว่าเห็นไหมตรงไอตัว copper ทองแดงตัวนี้จะใหญ่กว่าแต่ตัวนี้จะบางกว่าแต่ตัวนี้เนี่ยมันใช้งานมานานมันทำให้มันเลยบานนะคะประมาณจะสองปีได้แล้วแล้วก็ส่วนตัวนี้เนี่ยสังเกตได้ไหมอ่ะตัวเหล็กตัวเหล็กนะตัวเนี้ยเหล็กฝั่งทองแดงตัวนี้เนี่ยมันจะหนากว่าเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยขนมันจะให้การที่แน่นกว่าทำไมมันถึงราคาแพงกว่าเพราะว่าขนมันแน่นกว่านั่นเองจ้าต่อมาค่ะเป็น เอฟ ยี่สิบ นะคะมันชื่อว่า Large Powder อันนี้คือน้องเกดว่าต้องเรียกว่า Giant Powder หรือเปล่าเพราะว่าคือมันใหญ่มากนะคะอันนี้คือใหญ่แบบใหญ่อะใหญ่มากนะเทียบดูกันสิโอ้โหทั้งหน้าอย่างงี้นะคะคือมันเหมาะสำหรับเหมือนกับว่าแบบต้องการแบบลงอ่ะเร็วๆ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 จะขึ้นเวแล้วเออประมาณเนี้ยเออประมาณเนี้ยคือมันก็แบบเร็วแล้วก็แน่นนะคะเพราะขนมันแน่นมากเพื่อนๆดูดิ